สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วค่ะกับน้องบีมคนดีคนเดิมของพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ โอกาสพิเศษสุดๆ บีมนำเจ้า mu-X แต่งแนว เอ ที ดุดันมากๆเลยค่ะพี่สำหรับตัวคันนี้จะเป็น mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะ ตัว Elegant ตอนนี้เพิ่มเครื่อง สามพัน มาให้พี่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวบีมพามาดูเลยว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะกระจังหน้าดำคันนี้ค่ะ ลูกค้าจัดตัวครอบกระจังหน้าสีดำด้านค่ะพี่ บอกเลยว่าบีมเห็นคันจริงตรงนี้นะ คือสวยจริงๆค่ะ แต่งแล้วดูดุดันมากๆเลยค่ะพี่ ถัดมาตรงนี้ไฮไลท์ของเจ้าคันนี้เลย ล้อแม็ก Fuel นั่นเอง Fuel คันนี้นะคะ บีมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ฮิตจริงๆ ขอบของคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็รัดด้วยยาง Cooper เอ ที สาม ค่ะ ขนาดหน้ายางนี่อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เลย ในส่วนของล้อแม็กแล้วก็ยางเนี่ยสามารถเข้าไปกับยอดจัดของตัวรถได้เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลอย่างเช่นราคาแม็กชุดนี้กับยางชุดนี้ราคาอาจจะสูงนิดนึง ก็สามารถจัดเข้าไปกับตัวสินเชื่อได้นะคะ อยากได้แบบไหนบอกกับบีมได้เลย ถัดมาค่ะ ด้านหลังค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกับเจ้ารถ mu-X นะคะ คือคาดเอวท้ายค่ะ คาดเอวชุดนี้นะคะ จะมีไฟขึ้นให้กับลูกค้าเลย เบื้องต้นในการเปิดไฟหรี่ไฟจะติดเด่นชัดแบบนี้ให้พี่ๆเลยอ่าบ่งบอกความเป็นสปอร์ตมาก ตกแต่งด้วยโลโก้สีแดง แล้วก็มีคำว่า mu-X Sport เข้ามา จึงทำให้รับเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ในส่วนของระบบไฟนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสอบถามกับบีมมาว่ามันมีการตัดต่อสายไฟไหม อันนี้จะเป็นซ็อกเก็ตที่ทางร้านเขาเนี่ยดำเนินการให้กับทางเรานะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลเลย ยังไงบีมดูแลให้อยู่แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะคะสำหรับเจ้ารุ่น Elegant ที่บีมพาชมค่ะ เบื้องต้นคันนี้ที่บีมบอกแต่งแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นค่ะพี่กระจังหน้าล้อแม็กแล้วก็คาดเอวท้ายนะคะบีมบอกเลยว่าคันนี้สวยถูกใจสายที่ชอบแนว เอ ที แล้วก็สายที่ชอบสีดำบีมเป็นคนนึงค่ะพี่ที่ชอบรถสีดำมากๆเลย เพราะว่าดูแต่งขึ้นแต่งดุนะคะ แล้วก็เจ้ารถสีดำเนี่ยเรามองแล้วมันดูมีเสน่ห์เนาะสำหรับพี่ๆที่สนใจเป็นรถสีอื่นก็ไม่แพ้กันค่ะ ยังไงของแนวทางการแต่งเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากได้แบบไหน แล้วก็เบื้องต้นสำหรับตัวของแต่งต่างๆเนี่ยพี่สามารถสอบถามกับทางบีมได้อีกทีก็ได้ว่าอ่ะชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่แต่งแนวนี้แนวนี้เออน้องบีมพอหาให้พี่ได้ไหมบีมบอกเลยค่ะว่าของแต่งทุกอย่างอันนี้ค่ะบีมดูแลให้แล้วก็อันไหนดีบีมบอกดีแน่นอนอันไหนไม่ดีบีมก็จะไม่แนะนำนะคะยังไงบีมขอฝากตัวเจ้า หนึ่งจุดเก้า Elegant สีดำดุคันหล่อคันนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะคันนี้ปลายทางส่งมอบเป็นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะขอฝากช่องบีมแล้วก็แนวทางการแต่งคันนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าพี่สนใจสอบถามโปรโมชั่นหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะสำหรับตัวรถโทรหาบีมได้เลยนะยังไงขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ หน่อยวะล่ะ แป๊บนึงหายใจไม่ออก หายใจไม่ออก